กะคนเป็นผีพื้นบ้านทางภาคเหนือผีพวกนี้จะมีลักษณะคล้ายผีปอบคือเข้าสิงในคนและชอบกินของสดของคาว คนที่เลี้ยงผีกะเป็นคนที่มีวิชาอาคมเล่นคุณเล่นของผีกะจะถูกเลี้ยงไว้ในหม้อดินโดยมีผ้ายันสีขาวปิดปากหม้อไว้โดยจะวางไว้บนเพดานบ้านเจ้าของจะเซ่นผีกะด้วยไข่ดิบวันละฟอง ผีกะแต่เดิมคนที่เริ่มนำมาเผยแพร่คือพวกลิเกหรือพวกนักดนตรีที่แสดงการละเล่นเรียกว่าผีกะพระนางผีกะชนิดนี้มีลักษณะคล้ายวอกหรือข้างตัวเล็กๆสองตัวมักจะนั่งบนบ่าคนเลี้ยงผีกะชนิดนี้มีคุณประโยชน์ตรงที่หากใครเลี้ยงไว้ไม่ว่านักแสจะขี้เหร่แค่ไหนพอตกกลางคืนมันจะเลียหน้าทำให้ยิ่งดึกยิ่งงดงามมการเลี้ยงผีกะจึงเป็นแฟชั่นของนักแสดงทางภาคเหนือในช่วงหนึ่งและเริ่มแพร่หลายสู่ภาคเหนือในจังหวัดต่างๆจนกระทั่งแยกเป็นหลายชนิดผีกะมีคุณอนันต์แต่ก็มีโทษมหันต์หากใครเลี้ยงไม่ดีปล่อยให้ผีกะอดอดอยากอยากมันกอ หอจะทำให้เจ้าของกลายสภาพเป็นกึ่งคนกึ่งภูตชอบสิงสู่ชาวบ้านกินตับไตไส้พุงต้องหาหมอผีมาไล่ออกไปเป็นประจำชนิดของผีกะ ผีกะได้แตกสาขาออกเป็นหลายชนิด ดังต่อไปนี้ ผีกะพระนาง ผีกะต้นฉบับดั้งเดิมไม่มีใครรู้ว่ามาจากที่ไหนแต่เป็นที่นิยมเลี้ยงกันเพื่อให้มันเรียกคนดูมาชมทำให้คนดูหลงไหลในการแสดงของนักแสดงคนนั้นๆแม้ว่ากลางวันจะขี้เหร่แค่ไหนแต่ตอนกลางคืนผีก็สามารถทำให้นักแสดงคนนั้นๆสวยหรือหล่อหยาดฟ้ามาดินได้ ผีกระดง จากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่บอกว่าผีกระดงนี้มีอยู่จริงในนิทานพื้นบ้านในอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ผีกระชนิดนี้มีความดุร้ายวิ่งไวดุจลมพักดะมักออกหากินเป็นฝูงในยามพลบค่ำแต่น้ำลายของผีกระชนิดนี้วิเศษมากสามารถรักษาอาการบาดเจ็บได้ทุกชนิดทำให้ร่างกายมีความคงกระพันชาตรีดังมีเรื่องเล่าว่ามีชายหนุ่มผู้หนึ่งหลงรักลูกสาวของคหบดีในตัวเมืองแต่พ่อตาไม่ชอบเพราะว่าชายหนุ่มจนและจัดการให้ลูกสาวของตนแต่งงานกับชายหนุ่มที่มั่งคั่งฝ่ายเจ้าบ่าวเองก็ทราบเรื่องของเจ้าสาวดีจึงส่งคนมาทำร้ายคนรักของเจ้าสาวและหิ ว่าไปทิ้งในป่าชายหนุ่มสะบักสะบอมเจ็บทั้งกายและใจแต่ก็ไม่อาจเคลื่อนไหวได้ได้แต่ปลงต่อความตายรอให้สัตว์ร้ายในป่ามากินประจวบกับเวลานั้นมีฝูงผีกระดงกำลังออกหากินลูกฝูงผีกระจับขาชายหนุ่มเพื่ออลากไปเป็นอาหารชายหนุ่มนิ่งเงียบต่อชีวิตหัวหน้าผีก็แปลกใจมากจึงห้ามลูกฝูงและสอบถามเรื่องราวชายหนุ่มเล่าเรื่องให้ฟังทั้งหมดหัวหน้าผีก็เห็นใจจึงบอกว่าหากชายหนุ่มยอมนับถือพวกตนเป็นผีป่าประจำตระกูลจะช่วยให้ชายหนุ่มได้สมหวังชายหนุ่มตอบตกลงผีกาจึงพากันรุมเลียตัวของชายหนุ่มด้วยอานุภาพน้ำลายบาดแผลจากการถูก ทำร้ายหายสนิทฝูงผีกะพาชายหนุ่มนั่งบนบ่าบุกบ้านแต่งงานลูกน้องของเจ้าบ่าวรุมทุบรุมฟาดชายหนุ่มแต่ก็ไม่อาจทำร้ายชายหนุ่มได้แม้ปลายขนเพราะฝูงผีกระดงกำบังตาไว้และถีบลูกน้องจนกระเด็นตกเรือนกันหมดพวกผีกะพาเจ้าบ่าวและเจ้าสาวออกมาโดยสะดวกหัวหน้าผีกะให้ทองคำและสมบัติที่พวกตนเฝ้ารักษาไว้ชายหนุ่มปฏิบัติตามคำสัญญาและนับถือผีกะเป็นผีประจำตระกูลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผีกะอาคม การเรียนวิชาอาคมในสมัยโบราณครูจะห่วงวิชามาก ดังนั้นก่อนการเรียนจะต้องมีการขึ้นครูก่อนเสมอเพื่อให้อาคมนั้นสามารถรักษาผู้เรียนได้มีคนบางคนที่เรียนอาคมโดยไม่ได้ขึ้นครูก่อนจึงโดนคำสาปที่ครูสาปแช่งไว้ในปั๊บหรือตำรานั้นทำให้กลายเป็นผีกะผีกะชนิดนี้จะสิงสู่ในตัวผู้เรียนโดยไม่รู้ตัวแต่ยามค่ำคืนมันจะออกไปหาอาหารโดยแปลงตัวให้เหมือนหน้าร่างกายที่มันสิงอยู่ผีกะชนิดนี้เป็นผีกะที่มีพลังเยอะมากจัดการกับมันได้ยาก ผีกะตระกูล ผีกะอีกสายหนึ่งที่มีคุณอนันต์เช่นกันผีกะชนิดนี้เป็นที่นิยมเลี้ยงแพร่หลายของชาวภาคเหนือ วิธีสังเกตว่าบ้านไหนเลี้ยงผีกะให้ดูนาของบ้านนั้นๆไม่ว่านานั้นจะอยู่ที่ดอนหรือที่ลุ่มไม่ว่าฝนจะแล้งหรือฝนจะขาดนาของบ้านที่เลี้ยงผีกะจะอุดมสมบูรณ์เสมอไม่มีแมลงมากวนไม่มีโรคระบาดผีกะชนิดนี้เลี้ยงดีมีคุณมากถ้าเลี้ยงไม่ดีผีจะออกหากินสิงสู่ชาวบ้านเมื่อโดนหมอผีไล่มันก็จะประจานผู้เลี้ยงทำให้อับอายขายขี้หน้าชาวบ้าน ผีกะตายโหง คนบางคนเมื่อตายโหงจิตใจยังพะวกพวนกับโลกจึงสิงสู่ในที่ที่ตนตายแต่เพราะความยึดถือในกายว่าตนยังไม่ตายเมื่อไม่ได้กินอะไรนานๆเข้ามันหิวกระหายจึงสิงสู่คนผู้มีจิตอ่อนแอทำให้กลายเป็นผีกะโดยไม่รู้ตัว นกเค้าผีกะ ผีกะชนิดนี้มีทูตเป็นนกเค้าแมวสังเกตได้ง่ายว่าหากจะมีผีกะมาเยือนหมู่บ้านไหนกลางคืนคืนนั้นจะมีนกเค้าแมวมาร้องดังไปทั่วหมู่บ้านกะคนเป็นผีพื้นบ้านทางภาคเหนือผีพวกนี้จะมีลักษณะคล้ายผีปอบคือเข้าสิงในคนและชอบกินของสดของคาว คนที่เลี้ยงผีกะเป็นคนที่มีวิชาอาคมเล่นคุณเล่นของผีกะจะถูกเลี้ยงไว้ในหม้อดินโดยมีผ้ายันสีขาวปิดปากหม้อไว้โดยจะวางไว้บนเพดานบ้านเจ้าของจะเซ่นผีกะด้วยไข่ดิบวันละฟอง ผีกะแต่เดิมคนที่เริ่มนำมาเผยแพร่คือพวกลิเกหรือพวกนักดนตรีที่แสดงการละเล่นเรียกว่าผีกะพระนางผีกะชนิดนี้มีลักษณะคล้ายวอกหรือค่างตัวเล็กๆสองตัวมักจะนั่งบนบ่าคนเลี้ยงผีกะชนิดนี้มีคุณประโยชน์ตรงที่หากใครเลี้ยงไว้ไม่ว่านักแสจะขี้เหร่แค่ไหนพอตกกลางคืนมันจะเลียหน้าทำให้ยิ่งดึกยิ่งงดงามการเลี้ยงผีกะจึงเป็นแฟชั่นของนักแสดงทางภาคเหนือในช่วงหนึ่งและเริ่มแพร่หลายสู่ภาคเหนือในจังหวัดต่างๆจนกระทั่งแยกเป็นหลายชนิดผีกะมีคุณอนันต์แต่ก็มีโทษมหันต์หากใครเลี้ยงไม่ดีปล่อยให้ผีกะอดอดอยากอยากมันกอ หอจะทำให้เจ้าของกลายสภาพเป็นกึ่งคนกึ่งภูตชอบสิงสู่ชาวบ้านกินตับไตไส้พุงต้องหาหมอผีมาไล่ออกไปเป็นประจำชนิดของผีกะ ผีกะได้แตกสาขาออกเป็นหลายชนิด ดังต่อไปนี้ ผีกะพระนาง ผีกะต้นฉบับดั้งเดิมไม่มีใครรู้ว่ามาจากที่ไหนแต่เป็นที่นิยมเลี้ยงกันเพื่อให้มันเรียกคนดูมาชมทำให้คนดูหลงไหลในการแสดงของนักแสดงคนนั้นๆแม้ว่ากลางวันจะขี้เหร่แค่ไหนแต่ตอนกลางคืนผีก็สามารถทำให้นักแสดงคนนั้นๆสวยหรือหล่อหยาดฟ้ามาดินได้ ผีกระดง จากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่บอกว่าผีกระดงนี้มีอยู่จริงในนิทานพื้นบ้านในอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ผีกระชนิดนี้มีความดุร้ายวิ่งไวดุจลมพัดมักออกหากินเป็นฝูงในยามพลบค่ำแต่น้ำลายของผีกระชนิดนี้วิเศษมากสามารถรักษาอาการบาดเจ็บได้ทุกชนิดที่มาวิกิพีเดีย ดอท คอม